สวัสดีค่ะ 안녕하세요 กลับมาพบกับโซอีกแล้วนะคะ กับช่องแทนกุก Channel นะคะ วันนี้โซมีผลิตภัณฑ์ดีๆ มาแนะนำอีกแล้ว จากคลิปก่อนนะคะ เป็นครีมอาบน้ำเนาะแบบคล้ายๆ BB ครีมนะคะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะโซ เอาเจ้าตัวนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันค่ะ ตัวนี้เนาะเป็นของ Aprilskin นะคะ เป็นที่มาร์คหน้าส้มนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อส้มด้วยนะทุกคน เดี๋ยวจะทำให้หน้านุ่มชุ่มชื้นแล้วก็ อย่างที่โซทดลองใช้เนาะประมาณ 3 อาทิตย์นะคะ ก่อนหน้านี้ ผิวหน้านะคะ มันจะลอกนิดนึงตรงนี้ เพราะว่าอากาศมันเย็น แล้วพอ โซมาใช้ตัวนี้นะคะมันจะทำให้หน้าแบบ นุ่มขึ้น แล้วก็ปรับสีผิวด้วยนะคะนี่ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันค่ะ โซมารีวิวแล้วโซก็ใช้จริงเนาะให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะลอง สักนิดสักหน่อย บีบแบบนี้เลยแล้วกัน นี่ เนื้อครีมมันจะออกเป็นสีส้มๆนะคะ นี่มันจะมีเนื้อส้มด้วยดู ไหนๆก็ก่อนน้ำนะคะโซ มาร์กหน้าไปเลยแล้วกัน <laughs> ถือว่ามารีวิวด้วยนะคะแบบเรียวๆนี่ โซคิดว่าใช้ตัวนี้แล้วมันทำให้รูขุมขนกระชับด้วยนะคะเพื่อน จากการใช้จริงนี่ โอเคค่ะเพื่อนๆตอนนี้มันก็แห้งแล้วนะคะ ดู โซพูดไม่ได้มันตึง <laughs> เดี๋ยวเราจะมาลอกกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลอกกันดีกว่า ลอกง่ายมาก นี่ นี่ เรามาลอกกันดีกว่า อุ๊ย โอ้คิ้ว นี่นะคะ ดูแบบใกล้ๆเลย ความรู้สึกหลังใช้นะคะ คิดว่าหน้ามันนุ่มขึ้นนะคะนี่แล้วก็ช่วยปรับสีผิว ให้กระจ่างใสขึ้นหน้าก็ใสขึ้นนะคะทุกคนนี่อาทิตย์หนึ่งนะคะโซใช้ประมาณ3 ครั้งต่อสัปดาห์เนาะประมาณนี้ แต่ถือว่าดีนะคะราคาก็ไม่แพงมากด้วยนะคะ นี่ รีวิวจริงใช้จริงนะคะ ตัวนี้เลย Aprilskin นะคะมาร์กหน้าส้มนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็รีวิวแค่นี้เนาะ แต่หน้ามันนุ่มจริงนะ นี่ไม่ได้ง้อนะ หน้ามันนุ่มจริง แล้วก็หน้าที่ลอกนะคะ มันก็เริ่มแบบกลับมาเป็นปกติแล้วนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ กด subscribe ให้โซด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ โซจะเอาอะไรมาฝาก อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย